จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงศรัทธาในความสามารถที่มีอยู่ หากปราศจากความมั่นใจ และกำลังใจในตัวเองแล้วนั้น คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จ ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชโชค ดวงชัยนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันเช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับทุกคนใครเข้ามาก็ทักทายกันพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ พี่โชคก็อยากจะ แบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับ ทุกๆวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอนะครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนผลลัพธ์ก็เปลี่ยนนะครับ นี้ก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ ยุคนี้ ออนไลน์ กักตัว ทำออนไลน์ง่ายๆนะครับ อยู่ที่บ้านเรานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิด โควิดเยอะ หลายคนโดนกักตัวหรือใคร ที่พักผ่อนหยุดยาวสงกรานต์นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะ เปิดโอกาสเปิดใจ ให้ตัวเองเพื่อมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ วันนี้พี่โชค ก็มาทักทายพูดคุย คือไปเจอสิ่งดีๆ ก็อยากมาเล่าให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันนะครับ พูดคุยกันครับ พี่โชคอยากบอกว่าในทุกวันนี้หลายคน ก็โดนกักตัวนะครับ ก็ หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับในโควิด เรากักตัวยังไงอยู่บ้านยังไงเราสร้างรายได้ได้นะครับ เพราะว่าการเดินทางการออกไปไหนมันก็ สุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ทุกวันนี้ เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเพราะโรค โรคระบาดโควิดที่เข้ามามันยังอยู่กับเราตลอดที่ตั้งแต่เข้ามาก็อยู่กับเราตลอดนะครับ การใช้ชีวิตของเรามันก็การดำรงก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็อยากจะบอกว่า อินดีม เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำงานผ่านมือถือนะครับ ทำงานผ่านมือถือเราอยู่บ้านเรากักตัวหรือเราอยู่บ้าน หรือใคร ที่หยุดยาวสงกรานต์ อยาก มองหารายได้กระเป๋าที่สอง กิจการที่สามธุรกิจที่สี่ไว้รองรับในอนาคตข้างหน้าคือความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนนะครับ วันนี้พี่โชคก็อยากจะ แบ่งปันฝากทุกคนนะครับ เพราะว่าพี่โชคก็เป็นคนหนึ่งที่เจอวิกฤต แบบนี้มาก็เลย มันคือเราไม่ต้องรอวันนั้นนะครับ วันที่หลังชนฝาเราถึงจะมามองหา เราควรมี กระเป๋าที่สองกิจการที่สามธุรกิจที่สี่ไว้รองรับในยุคนี้นะครับ สวัสดีครับพี่สมบูรณ์โค้ชพี่สมบูรณ์สวัสดีครับ ก็มาทักทายกันพี่ ก็อยากแบ่งปันว่า หลายคน โดนกักตัวครับแถวบ้านหรือแถวต่างจังหวัดทุกหมู่บ้านมีทุกที่ครับ ก็เลยว่าเราจะดีกว่าไหมเรามองเจอวิกฤตตรงนี้ เราเปิดวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาสนะครับ โอกาส คือทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสเสมอเราขอบคุณ การที่เรากักตัวเราขอบคุณตัวเอง ให้ ว่าโควิดทำให้เราอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับ เราก็จะได้รู้ สิ่งภายในของเราเราคิดอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่เราก็จะได้มีเวลาให้กับตัวเราเองนะครับขอบคุณตัวเราเองหลายๆคนหลายๆท่าน ก็บางทีเราไปเจอสิ่ง ผู้คนมากมายหรืออะไรสวัสดีครับครูครับ สวัสดีครับครูโอครูเข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ เป็นพลังให้โค้ชโชค ขอบคุณครูมากครับเป็นยังไงบ้างครับต่างประเทศ ก็นี่แหละครับออนไลน์นะครับ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับ นี่ผมก็คุยกับครูผมซึ่งเป็นครูผมอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณพลังครูที่ทำให้โค้ชโชคได้มายืนพูดอยู่ในวันนี้ครับ ก็อยาก พูดคุยกันนะครับ ทุกวันนี้ชีวิตของเราในยุคโควิดเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์เยอะแยะมากมายเรากักตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะสั่งอาหารกินอาหารอะไรอยู่ในออนไลน์หมดมือถือหมดมือถือเครื่องเดียวนี่ครับให้ความรู้ สั่งอาหาร สร้างรายได้ ก็คือมือถือนี่แหละครับ ความรู้ อยู่ในมือถือทุกอย่างนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ใช้ความรู้จากมือถือนี่แหละครับ ใช้ความรู้จากมือถือศึกษาอยู่ในมือถือเพราะว่าอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันทันกระแสเทรนโลก ทุกคนจะเข้ามาอยู่บนโลกนี้โดยที่ บังคับเข้ามาเลยครับเพราะว่าเทรนโลกมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้ามาอยู่ในแบบนี้อยู่แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราเอาตัวเราเข้ามาศึกษาอยู่ในโลก แล้วก็สร้างรายได้ไปพร้อมๆกันนะครับสิ่งที่พี่โชคจะพูดในวันนี้ก็คือ ธุรกิจอินดีมซึ่ง ประธานบริษัทคือคุณก้องอัครนิติพลที่พี่โชคทำอยู่นะครับวันนี้เป็นวันดีวันโชคดีของทุกๆคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับใครที่ยังมาเจอคลิปนี้วิดีโอไลฟ์นี้นะครับคนคือคนโชคดีนะครับที่เจอโค้ชโชคนำโชคดวงชัยวันนี้ คุณคือคนโชคดี วันนี้ผมจะบอกว่าวันนี้มี อะไรที่สุดพิเศษนะครับคือที่ อินดีมของผมในกลุ่มไลน์นี่นะครับผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จนะครับท่านจะมาแบ่งปันวิธีการ ทำงานนะครับท่านทำยังไงท่านรับมาสิบสองล้านนะครับซึ่งท่านจะมาแบ่งปันในเย็นวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ก็อยากจะมาบอกพี่ๆน้องๆว่ามันมีโอกาสเข้ามาแบบนี้ถ้าโอกาสมาถึงเราเราไม่รับมันก็จะหายไปในอากาศนะครับ ในวิกฤตมันย่อมมีโอกาสเสมอ ก็ อินดีมเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่ง เราทำงานผ่านโซเชียล ผ่านโซเชียลนะครับเราทำงานผ่านมือถือนะครับเรามีระบบทีมระบบกลางโครงสร้างตอบโจทย์ในยุคนี้นะครับวันนี้ ท่าน ที่เจอวิกฤตหรือไม่เจอวิกฤตหรือเราจะ หาโอกาสเปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อรองรับไว้วันที่ว่า วันนั้นจะมาถึงครับวันที่หลังชนฝาจะมาถึงเราควรที่จะ หารายได้อีกหนึ่งช่องทางกระเป๋าที่สอง ธุรกิจที่สามกิจการที่สี่ไว้รองรับนะครับก็คือวันนี้ เป็นวันสุดพิเศษนะครับโค้ช มนุษย์เงินล้านคนแรกของภาคอีสานนะครับท่านรับมาร่วมสิบสองล้านยังไงภายในสามปีกว่านี้ครับ ท่านจะมาแบ่งปันเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ วันนี้ ก็ใคร ที่เจอพี่โชคโค้ชโชค ดวงชัยนำโชควันนี้ถือว่าท่านเป็นคนโชคดีที่ได้มาชมไลน์นี้คลิปนี้ โอกาสมาถึงท่านแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกนะครับหลายคน โดนกักตัวบางทีก็หลายคนก็เดินทางกลับมาบ้านแล้วล่ะครับสงกรานต์นะครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราเอาเวลาในช่วงวันหยุดสงกรานต์หยุดยาวนี้เราเข้ามาศึกษา หรือมองหาธุรกิจที่ไว้รองรับ ในยุคนี้นะครับหลายๆคนก็จะรู้แหละครับเพราะว่าทุกวันนี้เราจะกินจะใช้จะจ่ายอะไรก็ก็ทำงานผ่านมือถือหมดนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันพูดกันครับอ๋อ สวัสดีครับน้องแดงนะครับน้องแดงของเรานะครับน้องสาวจากกระบี่นะครับนี่แหละครับออนไลน์ครับ เราอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ ก็สวัสดี น้าดำนะครับน้าดำจากพิษณุโลก ก็ทักทายกันสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ เสียนกเป็นยังไงบ้างขายหมูครับ เสียนกของเราก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เจอวิกฤต เจอวิกฤตจากโควิดเนี่ยครับเพราะว่าช่วงนั้นเจอหมูแพงด้วยนะครับเพราะว่าเสียนกนี่เป็นพ่อค้าหมู อยู่ที่พิษณุโลกก็ เจอกับพี่โชคก็เป็นคนโชคดีเหมือนกันครับเพราะว่าแกก็อยู่ พิษณุโลกนะครับพี่โชคอยู่ศรีสะเกษเราก็รู้จักกันเป็นมิตรกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมอบโอกาสดีๆให้กันได้ครับ สวัสดีครับน้าพิษน้าพิษก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ ร้อยเอ็ดนะครับท่านก็สุดยอดคนหนึ่งเป็นผู้นำที่สุดยอด นี่แหละครับการทำงานเราไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนเราอยู่ที่บ้านเราก็ทำได้วันนี้สิ่งที่พี่โชคจะบอกว่ายุคนี้ต้องออนไลน์กักตัวทำออนไลน์ได้ ก็คือ เราไม่ต้องรอว่าเราต้องโดนกักตัวหรอกครับเราค่อยมาทำหรือเข้ามาศึกษา เราไม่ต้องรอเจอวิกฤตในวันนั้นเจอหลังชนฝาในวันนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชคุณครู โค้ชครูพี่พรนะครับซึ่งท่านก็เป็นมนุษย์เงินล้านคนหนึ่งของอินดีเหมือนกันครับท่านก็ เป็นคนที่ แบ่งเวลานะครับท่านรับราชการครูนะครับแต่ท่านก็แบ่งเวลามาทำงาน อินดีมออนไลน์กับคุณก้องท่านร่วมเป็น partner กับคุณก้องด้วยครับท่านเป็นบุคคลที่รับราชการครูนะครับ ก็สามารถมาทำอินดีมได้นะครับทุกอาชีพทุก สายงานทุกสาขาอะไรเข้ามาทำได้หมดครับไม่ต้องรู้ไม่ต้องเก่งแต่ว่าอินดีมของเรามีระบบ ก็มีระบบทีมช่วยระบบทีม ระบบกลางของบริษัท เรามีการเรียนรู้ ทุกอย่างครับใช่ครับใช่ครับโค้ชพี่พรครับอินดีมทางเลือดทางรอดครับใช่ครับตอบโจทย์ในยุคนี้ ซึ่งเราไม่ต้อง เดินทางไปไหนนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถ ทำสร้างรายได้สูงสุด วันละห้าพันสองวันละสี่หมื่นเขาทำยังไงนะครับวันนี้เป็นวัน ที่พี่โชคอยากจะมาบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับใครเจอรายนี้ เจอพี่โชคในรายนี้นะครับ ท่านเป็นคนโชคดีนะครับซึ่งวันนี้พี่โชคก็รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านมนุษย์เงินล้านคนแรกของภาคอีสานท่านจะมาแบ่งปันนะครับในกลุ่มไลน์ครับใครที่ สนใจที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือว่าใครที่กำลังจะหลังชนฝาหรือใครจะไม่รอให้วันนั้นมาถึงเจอวิกฤตมาถึง ก็ทักเข้ามาหาพี่โชคหรือผู้ที่แชร์ไลฟ์นี้คลิปนี้ออกไปนะครับ คนที่เจอคลิปนี้ไลฟ์นี้คุณคือคนโชคดีนะครับใช่ใช่ครับพี่พรครับโค้ชพี่พรครับคิดถึงครับคิดถึงครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะเดินทางไปเยี่ยมครับ พี่พรก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมนุษย์เงินล้านของอินดีมท่านรับราชการท่านก็ทำงานอินดีม ท่านยังสามารถสร้างรายได้ได้ร่วมสองล้านแล้วนะครับ เขาท่านทำยังไงครับวันนี้เป็นวันดี วันที่โชคดีที่ทุกคนมาเจอพี่โชควันนี้เป็นคนโชคดี ซึ่งท่าน อย่าเจียดเวลาของท่านนะครับโค้ชมนุษย์เงินล้านคนแรกของภาคอีสานเนี่ยท่านจะเข้ามาแบ่งปันว่าท่านทำยังไงท่านถึงสร้างรายได้ได้ร่วมสิบสองล้านในระยะเวลาแค่สามปี ท่านทำยังไงนะครับ เราลองเปิดใจเข้ามาศึกษาดูนะครับ หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับทุกคนก็ อย่า ชะล่าใจหรือว่าอย่ารอให้วันหลังชนผาเหมือนที่ที่พี่โชคว่านะครับ อินดีมมันทำง่ายครับทำง่ายเพราะว่าทำง่ายยังไงทำไมถึงทำง่ายครับดีอินดีมเรามีระบบไว้หมดนะครับ มีระบบแพลตฟอร์มที่ทางบริษัทผู้บริหารให้คุณก้องเนี่ยท่านเป็นคนที่สุดยอดเป็นคนสื่อเป็นคนกลางแจ้งเป็นคนสาธารณะ ท่านวางไว้ให้เราหมดแล้วครับเพียงแค่เราเอาตัวเราเข้ามาศึกษา การที่เราจะทำธุรกิจอะไรจะปลูกต้นไม้ปลูกข้าวปลูกพริกปลูกมันหรือจะทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องศึกษานะครับ เราอย่าเพิ่งไปสรุปวันนี้ท่านมาแบ่งปันนะครับ มนุษย์เงินล้านตัวเป็นๆนะครับภาคอีสานนะครับคนแรกของภาคอีสานนะครับโคสุพรรณิกาเย็นทรัพย์นะครับท่านรับราชการเป็นผอ.คลังอยู่เกษตรวิสัยนะครับผอ.กองคลังนะครับท่านแบ่งเวลายังไง ท่านถึงมา ทำออนไลน์อินดีมสร้างรายได้ได้ร่วมสิบสองล้านนี่นะครับ วันนี้ท่านจะมาแบ่งปันนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาเจอ ท่านถือว่าท่านเป็นคนโชคดีนะครับรีบนะครับรีบติดต่อกลับไป หาผู้ที่แชร์ไลน์นี้คลิปนี้ให้ท่านนะครับหรือติดต่อมาหาที่วิโชค เราจะไปเจอกันก็รีบๆหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวมันห้องเต็มนะครับเดี๋ยวเราก็ จะพลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับในเมื่อโอกาสมาถึงเราแล้วนะครับโอกาสถ้าเราไม่รับมันก็จะ หายไปในอากาศก็เหมือนที่ว่าโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าเราไม่ร่วมชิมรสมันก็ละลายไปกับ ก็วันนี้ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่โชคดีของทุกท่านนะครับที่เข้ามาเจอวันนี้นะครับโอกาสมาถึงเราแล้วนะครับปลดหนี้สร้างเงินล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับท่านทำยังไงนะครับท่านรับมาสิบสองล้านท่านทำยังไง อินดีไม่ต้องตื้อนะครับไม่จำไม่ตื้อไม่ง้อไม่ขอไม่จำเป็นท่องขายนะครับ ทำยังไงครับ รับรายได้สูงสุดวันละสี่หมื่น นี่มันไม่เครื่องมือที่มหัศจรรย์มากๆนะครับพี่โชว่า เพราะว่าการที่ผมตัดสินใจก็มาผมก็บอกอะไรเครื่องมือมหัศจรรย์ขนาดนี้รับสามารถลากสร้างรายได้ สูงสุดวันละ ห้าพันสองร้อย หรือวันสี่หมื่นท่านเลือกเลยท่านจะรับวันละ ห้าพันสองร้อย หรือวันละสี่หมื่นการที่เราจะ ทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องมีอินดีมี ให้ไซส์ขนาดให้เราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เป็นวันโชคดีของทุกท่านที่ผ่านมาหรือ ผ่านมาเล่น เฟซบุ๊ก มามาเจอโค้ชโชคดวงชัยนำโชควันนี้นะครับท่านเป็นคนโชคดีมากนะครับ อินดีม อินดีมทำง่ายๆนะครับผมจะบอกว่าทำง่ายๆทำง่ายมากเลยเพราะเราทำตามระบบของบริษัทที่วางไว้นะครับ ทำมาหลายอย่างแล้วบางคนบอกทำมาหลายอย่างแล้วทำมาหลายอย่างแล้วมันชีวิตทำให้ชีวิตเดิมๆของพี่ดีขึ้นไหมล่ะลองมาศึกษาดูกับอินดีมไหมซึ่งเป็นของคุณก้องนะครับ เป็นของคุณก้องอัครรัตน์นิติพลซึ่งเป็นคนสื่อเป็นคนกลางแจ้งเป็นคนสาธารณะนะครับ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกท่านโชคดีมากๆครับที่ได้เข้ามาเจอพี่โชควันนี้โค้ชโชคพันล้านดวงชัยวันนี้ อินดีมก็ ประธานบริษัทก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับหลายๆท่านก็จะเห็นได้ดูกันเป็นรายการที่อยู่กลางแจ้งทางสาธารณะนะครับ ก็ด้วยการ สัมภาษณ์ หลายคนผู้คนหลายๆร้อยหลายพันคนที่รายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับทำ คนที่ประสบความสำเร็จนะทำให้คุณก้องอัครนิติพล เอาความคิดแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จนะมา มากมายนะมาก็ท่านก็ยังนึกถึงนะครับนึกถึง ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศไทยของเรานี่นะครับหลายคนมีรายได้น้อยจะช่วยพวกเขาอย่างไงนะครับท่านจึงตัดตั้งบริษัทอินดีมกรุ๊ปขึ้นมานะครับ ซึ่งคุณก้องและก็มีทีมผู้บริหารทั้งห้าท่านด้วยครับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆพื้นที่นะครับ วันนี้ก็อยากจะ บอกว่าท่านเชื่อมั่นเชื่อถือใช้ใจได้เลยนะครับอินดีมของเราก็สำนักงานใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ติดกับโรงเรียนเลือดล่าครับ ซึ่งพี่โชคก็ไปมาแล้วครับไป ทำงานที่บริษัทมาแล้วก็ไปทำบุญทำอะไรหลายอย่างที่บริษัท ซึ่งไปเจอมาแล้ววันนี้ก็คือเป็นวันที่โชคดีสิ่งที่พี่โชคจะบอกคือว่าโชคดี ทุกคนคือคนโชคดีที่มาเจอ โค้ชโชคดวงชัยนำโชควันนี้นะครับท่านเป็นคนที่สุดยอดเป็นคนที่โชคดีถ้าท่านรับโอกาสของท่านไว้วันในวันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวห้องเต็มนะครับ โค้ชมนุษย์เงินล้านท่านคนแรกของภาคอีสานของอินดีมท่านจะมาแบ่งปันนะครับ วันนี้พี่โชคก็อยากจะมอบมอบความโชคดีให้กับทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา พบกัน ในไลน์หน้า พี่โชคก็จะแบ่งปันสิ่งดีวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ คุณเป็นคนโชคดีนะครับถ้าคุณไม่รับความโชคดีตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ อินดีมใช่ครับอินดีมของเรานะครับทุกวันนี้ใช่ใช่ครับพี่พรอินดีมก็คือ รับรายได้เราอินดีมให้สุขภาพที่ดีนะครับในยุคนี้เราต้องหันมาใจใส่ใจสุขภาพใช่ครับหันใจใจสุขภาพของเรา แล้วก็ สร้างรายได้สร้าง passive income ให้กับเราได้นะครับเป็นงานที่ ทุกปัจจุบันทุกเราทำงานคืองานเลี้ยงชีพนะครับงาน active เลี้ยงชีพงานเลี้ยงชีวิตของเรานะครับแต่ถ้าเรามาทำงานตรงนี้เราสามารถที่จะมี passive income เหน็ดเหนื่อยเพียงสองปีสามปี เป็นงานเครือข่ายผู้บริโภค ก็จะไปแล้วพอดี <laughs> ก็เสริมหน่อยครับวันนี้ ก็ มันทำยังไงเขาทำยังไงกันนะครับท่านมาแบ่งปันนะครับท่านไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาแบ่งปันขนาดนี้นะครับวันนี้ ถ้าใครเจอก็ถือว่าเป็นคนโชคดีผมเป็นคนหนึ่งที่เจอโค้ชพันนิกาเย็นทรัพย์นะครับมนุษย์เงินล้านคนแรกของภาคอีสานผมเป็นคนโชคดีทุกวันนี้นะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับว่าเรารีบๆกันหน่อยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปด้วยดีนะครับ โอกาส ถ้าเราไม่รับมันก็เป็นอากาศนะครับวันนี้ก็ฝากอินดีมนะครับทักด่วนๆเลยนะครับผู้ที่แชร์ไลน์นี้คลิปนี้ออกไปนะครับ ท่านโชคดีที่มาเจอเนี่ยครับอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะครับเพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเรานะครับวันนี้โค้ชโชคดวงชัยนำโชคก็ทักทายแค่นี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ